สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับด็อกเตอร์หมอหมีนะครับ ในวันนี้เราจะมีเรื่องแบ่งปันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสองเรื่องเนาะเรื่องที่หนึ่งคืออุบัติเหตุของคนสูงอายุนะครับ อุบัติเหตุของคนสูงอายุเนี่ยมันนำไปสู่การเกิดหมอนรองกระดูกขาดได้อย่างไร แล้วมีความเกี่ยวข้องกับข้อเข่าเสื่อมยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันนะ คือช่วงนี้เนี่ยนะฮะประมาณสัก สี่ห้าปีเนี้ยจะมีการพบว่าเกิดการ อุบัติเหตุซึ่งเป็นเบาๆนะฮะส่วนใหญ่ก็คือประวัตินะ เดินขึ้นบันไดแล้วก็มีลักษณะเหมือนกึก แต่คนไข้เนี่ยนะฮะอายุประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปี จะมีอาการเหมือนมีเสียงดังเปี้ยในเข่านะครับ อันนี้นะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือใครที่คุณลูกนะที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการลักษณะนี้ให้ส่งไปให้เขาดูนะครับเขาเรียกว่า meniscus root tear คืออย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยเข่าคนเราเนี่ยนะฮะก็จะมีกระดูกด้านบน กระดูกด้านล่าง หมอนรองกระดูกด้านในกับหมอนรองกระดูกด้านนอก แล้วก็เอ็นไขว้หน้าไขว้หลังที่เราเคยพูดกันไปหลายรอบแล้วนะฮะทีนี้หมอนรองกระดูกเนี่ยเนี่ยถ้าดูนะฮะอันนี้ มันจะมี ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ เป็นตัว C มาถึงด้านหลัง ด้านหน้าเป็นตัว C มาถึงด้านหลังนะทีนี้ พอเวลาเขาเกิดอุบัติเหตุสมมติเขาเดินขึ้นบันได เดินขึ้นบันไดปุ๊บนะปุ๊บ ข้อเข่าคนไข้ที่อายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเนี่ยมันจะมีความเสื่อมความเสื่อมคืออะไร ผิวข้อมันจะหายไป แปลว่ามันจะเป็นลักษณะของกระดูกที่ค่อนข้างจะคม หรือค่อนข้างที่จะ ขรุขรุขระเมื่อขรุขระเนี่ยพอเวลามันไป กึก อ่าพอกึกปุ๊บเนี่ยมันจะมีการทำให้เกิดการขาดของหมอนรองกระดูกด้านหลัง ซึ่งมันจะถูกกระชากออก แล้วตรงนี้เนี่ยด้านหลังตรง บริเวณนี้นะฮะ ด้านหลังตรงนี้นะ มันจะถูกกระชากออกปุ๊บปุ๊บออกมาอย่างนี้เลย หรืออาจจะเป็นด้านนี้ ด้านนี้ที่ถูกกระชากออก เพราะฉะนั้นมันก็จะขาดยกขึ้นมาเลยฮะ นะตรงนี้มันจะเป็นตอยกขึ้นมาลอยๆเลยนะครับ แล้วคนไข้จะเกิดอาการปวดอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ปวดเหมือนแบบ เข่าบวมแล้วก็เดินไม่ได้เลย ต้องนั่งตลอดเวลา พอเริ่มลุกเดินปุ๊บจะเจ็บตลอดเวลานะฮะอันนี้เนี่ยคนไข้ช่วงหลังๆเนี่ยเราเจอปีหนึ่งเนี่ยห้าหกรายนะฮะแล้วก็คนไข้ที่ เเราเจอในโรงพยาบาลเอกชนหลายๆโรงเนี่ยเราพบว่า หมอทางด้าน sport med ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าช่วงนี้เราเจอเยอะมาก วินิจฉัยทำยังไง ส่วนใหญ่คนไข้ที่มีอาการแบบนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออมีอุบัติเหตุนะ เดินขึ้นบันไดแล้วมีอาการมีเสียงอ่าไปเอ็กซเรย์ปรากฏเอ็กซเรย์เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย แทบไม่เห็นอะไรเลยฮะ เข่าจะมีอาการบวมคล้ายๆ คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมธรรมดา แต่ว่า เราจะไม่รู้เลยฮะว่ามันมี หมอนรองกระดูกตรง รากมันเนี่ยตรงฐานมันตรงเนี้ยที่มันฉีกขาดออกมาหรือเด้งออกมานะฮะพวกนี้เนี่ยวิการวินิจฉัยนะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะฉะนั้น ประวัตินะฮะถ้าใครที่อายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปี เดินขึ้นบันไดหรือเดินในทางลาบก็ตาม แล้วมีเสียงดังกึก แล้วมีเสียงดังเปี้ยในเข่า แล้วเจ็บทันทีอ่าเข่าบวมเดินไม่ได้ทันที พักแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะพวกนี้บางทีเนี่ยอาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อมธรรมดา ส่วนใหญ่ข้อเข่าเสื่อมธรรมดาเราพักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ อาการก็จะดีขึ้นนะฮะทีนี้สำหรับคนที่พักไปแล้วบางคนหนึ่งเดือนก็ยังไม่ดีขึ้น อันนี้นะฮะให้ มาทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับนะเพื่อความสบายใจเรา เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ่ารูทขาดหรือเปล่า ถ้าเป็นแค่ข้อเข่าเสื่อมอย่างเดียว แล้วรูทไม่ขาด พวกนี้ก็อาจจะต้อง รักษาตาม โรคข้อเข่าเสื่อมไป เช่น ถ้าเสื่อมมากเราก็ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า แต่ถ้าเกิดเป็นรูทแทร์นะครับ หรือรากของมันขาดเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเราจะทำการเย็บซ่อมอย่างเดียวนะฮะ ก็คือเราจะเจาะรูผ่านด้านหน้า ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ ตัวหมอนรองเนี่ยมันยกลอยขึ้นอย่างนี้ เราก็จะไปเย็บตรงปลาย แล้วก็ เอาเชือกเนี่ยลากลงไป ให้ถึงตรงด้านหน้าตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาหมุดมา ดึงแล้วก็ผูกล็อกไว้กับหมุด ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะจิ้มลงไป ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาการปวดจะหายเลย นะ เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าในคนไข้ที่เป็นรูทแทร์นะครับ เพราะว่าพอเวลาเราไปเอ็กซเรย์เนี่ย คนไข้สูงอายุเนี่ยข้อเข่ามันเสื่อมอยู่แล้ว เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลายเป็นข้อเข่าก็เสื่อมไม่ได้มากหรอก แต่อาการปวดมาก แล้วไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งมันไม่คุ้มและมันไม่จำเป็นนะครับ เราแค่ทำหมอนรองกระดูก ยึดเข้าไปเดือนถึงสองเดือนอาการก็จะดีขึ้น อาการปวดก็จะดีขึ้น และไม่ต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย คนสูงอายุที่มีอุบัติเหตุเล็กน้อยแต่เข่าปวดมาก ให้ต้องสนใจแล้วก็มา ทำผ่าตัด สองกล้องนะฮะ แล้วก็เย็บปักหมุดแค่นี้เองฮะ คืออันนี้เนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ง่ายมาก แต่ความยากของมันคือการวินิจฉัย ซึ่งอันนี้เนี่ยบางคนถูกเอาไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าโดยไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะ นี่มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น นะครับ ที่เราเอาไปใช้ในการสร้างเอ็นไขว้หน้าเนี่ย มันมีกี่ชนิดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีสามชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือ เอ็นบริเวณด้านในของเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถดึงออกมา แล้วก็ปัญหาน้อยนะครับ เขาเรียกว่า hamstring hamstring เนี่ยคือเอ็นที่อยู่ตรงตรงบริเวณนี้ เราดึงออกมา ปัญหาน้อย อาการเจ็บน้อย อาการอ่อนแรงน้อยนะครับ ปัจจุบันเราใช้ตรงนี้เยอะ เพราะว่าปัญหามันน้อย อีกอันหนึ่งก็คือ เป็น เส้นเอ็นที่เกาะกับกระดูกสะบ้าแล้วก็ เกาะกับตรงบริเวณกระดูกด้านหน้าตรงนี้ วิธีการคือเราจะตัดกระดูกสะบ้าออกส่วนหนึ่งตัดกระดูกตรงนี้ออกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีเส้นเอ็นที่อยู่ระหว่างมันแล้วเราก็ดึงออกมาแล้วก็มาใส่ แต่ปัญหาของตัวนี้คือพอเวลาเรานั่งคุกเข่ามันจะมีอาการเจ็บบริเวณกระดูกที่เราไปเอาออกมานะครับ แต่ความแน่นมันก็แน่นสูสีกันนะโอกาสที่ในอนาคตจะแน่นมันน้อยกว่าตัว hamstring ก็จริง แต่ว่าปัญหาของการคุกเข่าแล้วก็มีอาการเจ็บ รวมถึงมีอาการชาตรงบริเวณหน้าเข่าเนี่ยมันพบได้สูงกว่า เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเรามักที่จะ ทำผ่าตัดโดยใช้ตัว hamstring มากกว่าที่จะใช้ตัว เขาเรียก patellar tendon นะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือ quadriceps tendon อันนั้นใช้น้อย ใช้ในกรณีที่ ตัวเส้นเอ็นสะบ้าใช้ไปแล้ว ตัว hamstring ใช้ไปแล้ว เราถึงจะใช้ตัว quadriceps tendon วันนี้ก็ฝากนะฮะเรื่องหมอนรองกระดูก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเอ็น ที่นำไปใช้ในการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้า ฝากไว้สองเรื่อง วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ